วันนี้อากาศเย็นฝนก็ตก Charlie, not get in there, please. Come on now. ห่วยพาชาลีไปช้อปปิ้งไปซื้อกับข้าว เย็นขนาดไม่อยากจะใส่หมวก ไม่อยากจะใส่ถุงมือ โอ้ยเนาะอากาศก็น่าเบื่อที่สุดเลย Oh, come on, mommy going now. นี่คือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนมัธยม Charlie, get out of there. Come on now, we go in. You wanna go in the pushchair? Why?